อย่างนี้นะ อืม
อ่ะโชว์โชว์ให้หมอพายุดูหน่อยนะ
เอานะนิดนึงนะหนึ่งสอง ตั้งหลักก่อนตั้งหลัก ตั้งหลักก่อนเร็ว อึ๊บ อึ๊บเอานะพร้อมยัง ลุย ไปเดี๋ยวก่อนช้าหน่อย ช้าช้าหน่อยลูก
ไม่รู้ว่าถ้าผ่าตัดมันยังพอทันไหมนะ
ไม่รู้ไปไปทางนู้น ไปเร็วเร็ว เร็ว ไปหน่อยไปหน่อยไม่เอาไปทางนู้นไปทางนู้นไปไปไปทางนู้น ไม่เอาลูกเร็วเร็วดีๆครับทางนี้ บังคับโซนหน้าก่อนโซนหน้าเร็วไป ไปเร็วอย่าเกเร เอานะ
เหมือนกับว่า
ยืนตรงนี้
ขาหลังมันก็ยังพอควบคุมได้อยู่นะ
ยืนตรงนี้นะ หนึ่งสอง ยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อนอย่าเพิ่งตั้งหลักดีๆตั้งหลักดีๆนั่นแหละ ตั้งหลัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มัน
ตั้งหลักดีๆก่อน
เนี่ยมันยังพอทันนะ หมายถึงว่าถ้าผ่าตัดอ่ะ
ตั้งหลักดีๆก่อนเออชี้เลยชี้เลยชี้เลยลูก
คิดแล้วคิดอีกเลยอ่ะ
อ่าชี้เลย ยืนก่อนลูกให้เลือดมาลงขา ยืนก่อนนะ
ไปวันนี้โทรไปหานี่นก เพราะยังไงเธอก็ต้องไปเอายาจริงไหม
วันนี้มันวันอะไร ใช่ใช่
ยังมันยังพอแก้แก้ทันไหมผ่าตัดแก้ทัน
ไอ พี่คิดว่ามันไหวไหมล่ะ
คือพี่ไม่มั่นใจไง ถึง
อ่าเนี่ยพอถ้ามันได้ล้มลงอ่ะมันก็จะลุกเองไม่ได้อ่ะ
ถึงได้แบบว่าตัดใจว่ามันไม่ไม่ผ่าดีกว่าเพราะว่ามันมันแก่มากอะไรเงี้ย
อืม
แต่นี่เราดูแล้วถ้าถ้าผ่าแล้ว แล้วมันย้อนกลับมาเดินได้มันก็มันก็คุ้มค่าไง
อืม โอเคโอเค โอเคแล้ว